วันนี้เรื่องมันเศร้า หมอกก็ไม่มี ฟ้าใสมาก โดรนก็ไม่ได้บิน คนก็เริ่มมากันเยอะ เรื่องมันเศร้า ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่จังหวัดชัยภูมิครับ มางานเทศกาลดอกกระเจียวบานนะครับนะที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ก็หลังจากซื้อบัตรผ่านนะครับนะเข้าอุทยานแล้วก็ซื้อบัตรนั่งรถนะครับนะเข้าอุทยานนะครับนะก็ดูสองฝั่งข้างทางนะครับบรรยากาศก็ดีมากนะครับ
นี่ก็นั่งรถแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นไปบนอุทยานนะครับ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดลานกางเต็นท์นะครับนะเดี๋ยวไว้เที่ยวหน้ามีโอกาสจะมากางเต็นท์พักที่นี่นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมมานะครับนะอากาศปลอดโปร่งแจ่มใสแดดออกนะครับ อากาศก็ร้อน ผมมาก็ตั้งใจจะมาดูทะเลหมอกนะครับ สายหมอกแล้วก็ดอกกระเจียวบานนะครับเต็มทุ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ผมก็กำลังเดินเข้าไปในจุดเรียกว่าผาสุดแผ่นดินนะครับนะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศกับผมไปเรื่อยๆนะครับนะ
ว้าว
วันนี้เรื่องมันเศร้า หมอกก็ไม่มี ฟ้าใสมาก โดรนก็ไม่ได้บิน คนก็เริ่มมากันเยอะ เรื่องมันเศร้า ตรงนั้นนะครับ ผาสุดแผ่นดิน แผ่นดินยุคไดโนเสาร์ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ไฮไลท์เลยนะครับนะ ด้านล่างก็เป็นพื้นที่ของจังหวัด ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเพชรบูรณ์นะครับนะปกติตรงนี้จะเป็นสายหมอกนะครับนะเป็นสายหมอกยาวบดบังทัศนียภาพหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมเคยมา ก็บรรยากาศตรงนี้ก็ ลมแรงนะครับ อากาศจะเย็นๆสักนิดหนึ่งแต่สดชื่นดีครับ อากาศดีมาก
เสียดายนะครับ วันนี้ไม่มีทะเลหมอกเลยนะครับ ท้องฟ้าใส มีแต่ลม ลมเย็นๆ
หลังจากนั้นผมก็เดินหาดอกกระเจียวนะครับ ก็ไร้วิญญาณนะครับ ไม่มีสักดอก
ตอนนี้เราถึง ทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะครับ อย่าชิดริมหน้าผาระวังตก ห้ามลงทุ่ง ทุ่งดอกกระเจียว แดดเริ่มร้อนแล้ว ถึงว่ามันไม่มีฝนนะเนาะ 500นั่นนะ นั่นนะเห็นสีชมพูชมพูไหมล่ะ นั่นนะดอกกระเจียว
จุดนี้นะครับ ปกตินี่ดอกกระเจียวนี่จะเต็มทุ่งเลยนะครับ แต่ที่เห็นนี่ มันบาดตาบาดใจซะเหลือเกิน ดอกกระเจียวจ๋าอยู่ไหนจ้าดอกกระเจียว
ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ <coughs> แต่มันมีน้อยเหลือเกิน เนี่ยใกล้ๆนะครับ
มองหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ อ้าว เจอแล้วนะครับ ดอกเดียวครับ ก็ยังดี ดีกว่าไม่เจอ เราต้องไม่ลดละความพยายามนะครับ ก็เจออยู่หลายดอกนะครับ เห็นแล้วนี่นี่นี่ดอกกระเจียวนะครับ เดินต่อไปครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ ปกตินี่จะเต็มทุ่งเลยนะครับ หลังจากที่ผิดหวังกับดอกกระเจียวนะครับ ผมก็ได้เดินทางไปที่ ป่าหินงามนะครับนะที่มีหินสวยๆตั้งอยู่ตระหง่านนะครับ ก็เดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศร้อนๆนะครับ แดดเปรี้ยงๆนะครับ
หินถ้ำมองครับ ไปถ้ำเดี๋ยวไปถ้ำมองสิ
อันนี้หินอะไรหนู หินปราสาท หินปราสาท ไปดูข้างหน้าอีกนะครับ มีหินอะไรอีก เริ่มเหนื่อย <laughs> หินแม่ไก่ หิน โมหำตั้ง โอ้ เดี๋ยวไปหินแม่ไก่ก่อน หินแม่ไก่ครับผมถึงแล้วนะ ดูก็จะเหมือนไก่ อันนี้ก็จะเป็น หัวไก่อันนี้จะเป็นหางไก่ ข้างบนจะมีหงอน หินแม่ไก่ยักษ์ ไปดู หินหำตั้งกันนะ หินหำตั้ง เขาว่ากันว่าใครได้มาลูบ ได้มาคลำ ที่หินหำตั้งนี้ จะได้คู่กลับไปแล้วก็ คนที่ไม่มีบุตร ก็จะได้บุตร สมดังตั้งใจ นี่ครับ หินหำตั้งถึงแล้วนะ
ว้าว
หินหำตั้ง ตั้งโดเลย จุดต่อไปนะครับ หินราชสีห์หินช้างเอราวัณหินเรดาร์ ไปดูกันครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะ ขึ้นฝั่งนี้ นี่หินราชสีห์ นะครับหินราชสีห์อยู่นู่น หินช้างเอราวัณอยู่นี่ ไปดูหินช้างเอราวัณ หินช้างเอราวัณ ผมพยายามจะมองให้เหมือนช้างนะ ช้างเอราวัณ หินเรดาร์ นี่หินเรดาร์นะครับ อันนี้หินอะไร ไม่มีชื่อบอก หินฟีฟ่าเวิลด์คัพ อยู่ใกล้ๆ ทางจะลำบากนิดนึงนะ ทางจะลำบากนิดนึงถึงแล้ว หินฟีฟ่าเวิลด์คัพนะครับ หิน ถ้วยฟุตบอลโลกอยู่ที่เรานี่เองนะครับ ใกล้ๆแค่นี้ ออกดีกว่านะครับร้อน แดดแรงแล้ว โอ้ย ร้อน ข้างหน้านั้นธง แดงๆนั่นก็ บอกสัญลักษณ์ไว้นะครับว่านั่นคือทางออก ไม่มีธงนั่นก็ไปไม่ถูกกันนะ หลงป่า เดี๋ยวเราออกไปขึ้นรถกันดีกว่า ครับหลังจากนั้นผมก็ขึ้นรถออกมาจากอุทยานนะครับก็มาเดิน เล่นที่ร้านค้า แก้เซ็งนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้ออะไรหรอกนะครับ ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับน่าจะเป็นของ ที่ระลึกของชาวบ้าน แถวๆจังหวัดชัยภูมิเนี่ยแหละครับนะฮะ น่าเสียดายจริงๆ ครับนะ ทำไมผมดูคลิปคนอื่นเขาแล้วมันมีช่างสวยงามซะเหลือเกินนะครับ มีสายหมอก มีดอกกระเจียวบานเต็มทุ่ง แต่ทำไมผมมาครั้งนี้ ทำไมมันเศร้า คิดแล้วเศร้า กลับบ้านดีกว่า สวัสดีครับผม